สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับวัวครับช้างครับช้างไม่ใช่วัวครับช้างวันนี้ช้างไทยสิอ้าวเดินไหวไหมเนี่ยอ้าวอยู่กับวัวเนี่ย เอ้าดันวัวล้มไปแล้วโอ้เนื้อเชื่องช้าตัวนี้แรงเยอะนะครับ มาฝูงสัตว์เราเนี่ยเราจะมาดูนี่เจ้าทีเล็กตัวนี้ครับ ทีเล็กทีเล็กทีเล็ก เล็กเดินนะครับทีเล็กเดินหน่อยเฮ้ยทีเล็กเดินไหมครับเดินไหมครับ อ้าวนี่ ไดโนเสาร์มีครีบตัวนี้ อ้าว สองตัวนี้ ไดโนเสาร์ไวร้ายของเราตัวนี้นะครับ ให้มันลุมกัดกันครับเอาโอ้เอากัดยังไงกันไงเนี่ยเอาล้มไปแล้วโอ้ ยังไม่ถึงไหนเลยครับ กระเด็นล้มไปแล้วเอาสู้กับเจ้าทีเล็กเลยดิเอาลุมครับสองลุมหนึ่งมาเนี่ยเอาเป็นยังไงกันเอาเป็นยังไงกันจะสู้กันยังไงครับเอามือเกี่ยวกันแล้วเอาเกี่ยวกันโยกไปโยกมาเอาหนีแล้วครับสู้ไม่ไหวตอนนี้เอาหนีไปแล้วเดี๋ยวจะหนีไปหน่อยเจอนี่เจอเจ้าตัวนี้กัดแขนครับกัดแขน กัดแขนตรงนี้ครับกัดแขนตรงนี้เอากัดแขนเลยครับโอ้โห กัดแขนกัดขาหลุมมันครับหลุมมันกินนะครับเอา เนี่ยโอ้สู้กันไม่ดีเลยกันไม่ดีเลย พอกันพอ หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน เดี๋ยวเรามาปล่อย สัตว์เราวิ่งไปกินหญ้ากันดีกว่านะครับ ไป วัว นี่ ว้าย เอาสอง เอาสอง ไดโนเสาร์คอยาวตัวนี้ครับ เดินไปดิ ไดโนเสาร์คอยาวอีกตัวหนึ่งครับ เดินกลับไปเดินกลับไป เดินมาเดินมาเดินมา เน่เน่เน่เอา เน่ เอาเลี้ยงหน้านะครับ ช้างไปไหนช้างไปไหนอ๋อเน่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย